ครับระวังนะครับระวัง
สีสวยจังครับ มาแล้วครับ
ระวังนะครับระวัง
โอ้มากมายหลายชุมชนหลายกลุ่มนะครับเรื่องนี้มากมากมากถึง525คันนะครับปัตตานีก็จะสวยมากเลยครับ
ปัตตานีสงขลา นะครับ
เกาะสมุยครับโรงยิมนักเที่ยวบ้านนะครับ
ระวังนะครับ
ไอ้คนขี่ 25 กิโล
จักรยานจะเบียดกันนะครับระวังนิดหนึ่ง
ร้านนองด้วย
ครับเราปั่นเพื่อสุขภาพนะครับท่านไม่ได้มาแข่งขันนะครับปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
นะครับ ร้านนองครับ ทุ่งสงครับแม่ทุ่งสงเรือสวยนะครับโอ้ทุ่งสงเรือสวยมาก
ปั่นไปทำไปนะครับ ไอ้มวยปั่นไปขี่ไปครับกินไปนะครับ
ทุ่งสงมาจากไหนทุ่งสงอะพิชา
ทุ่งสงเรือสวยอ่ะน้องเล็ก
เสียจังเลยพิชาทุ่งสง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พังงานะครับพังงาก็สวยนะครับ
ครับสวยไปหมดครับ
คนปั่นก็สวย
สวัสดีครับน้องเล็กครับไฟฟ้าครับไฟฟ้าฟ้าไปทุกเรื่อง ว้าว ครับสวัสดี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 ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ไปรถยนต์รถจิ๊บ
โชคดีครับโชคดีนะครับโชคดีสุดท้ายไม่ต้องรีบปั่นนะครับรุ่นนี้ไม่มีคนไล่นะครับ
เดี๋ยวไปหนองยัดเลย
ไอ้
ยัดกัน
ท้ายจักรยานโบราณ
ยัดกัน ตามคนยัดคนเดียวเลยยัดคนเดียวเลย
คนปั่นนี่โบราณไหม
ผมหนังเลย
ไม่โบราณนะครับ
โอเค ดีครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอด
สุดท้ายนะครับท้ายสุดทีนี้เจ้าหน้าที่ ก็เตรียมนะครับเตรียมรับผู้เข้าเส้นชัย
น้องเล็กครับ ครับน้องเล็กครับ น้องเล็กครับ